กระเทียมเยอะเอากระเทียม
อืมกินไปเลย
อร่อยอร่อย
เอาช้อนกินเลย
เอาให้หน่อย
ทำไม คอมเมนต์หายไปไหนหมดแล้ว
ไม่รู้ ไหนอะฉันอะเนี่ย
อ้าวตอนแรกมันมีคนเขียนเต็มว่าตรงนี้หายไปแล้ว
มันมันหลุดหลุดหรือเปล่า
อืม
ไม่เป็นไรหรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ทำเบาๆหน่อยได้ไหมอะลูกทำไมรุนแรงจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คมคมคำคาม
อะไร
ทำอะไรเบาๆหน่อย จะเอาไอ้ซอสนั้นป่ะ
ก็แกะไว้ก่อนเผื่ออยากอ่ะ
ง่วงนอนอืม
อืม อืม ช้อนนะเผื่อจะจิ้มอ่ะ
ปิดพัดลมไหม มันมันไอ้นี่มันไม่ค่อยดีอะลูก มันจะล้ม
อืม
ไอ้ที่ตั้งอะไม่ค่อยจะดี
อืมแบบนี้แหละ
อันเนี้ยเนี่ยอ่ะ
ยกขึ้นมาเออตักขึ้นมาก็โชว์ทีละทีละช้อนไง
จับจับ จับไว้ให้ก็ได้อะ
ไม่ต้องจะ
จับไว้ให้
เออเออ
เออได้แล้ว
นี่ไงจับไว้ให้ไงเดี๋ยวมันหน้าคว่ำลงมา
ตามติดยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงด้วย
เอาก็กินข้าวก็ชาติหนึ่งแล้วอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวคนคิดถึงไงเพราะเมื่อกี้ไปกินข้าวเขาก็ถามว่า Mindy อยู่ไหน เพราะว่าไอ้ตอนนั่งจักรยานตอนแรกมี Mindy ไง Mindy ไปไหนครับ
อืม อืม
อืมอืม
ราดหน่อย
พลาดเอง เห็นไหมมัน
ยังไม่หมดเลย ไม่เดี๋ยว
อื
น้องกินเสร็จอะดูได้แล้ว
ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะ
ก็ไลฟ์ไปด้วยเลยดูการ์ตูนไปด้วยไลฟ์ไปด้วย
อืมอืมอืม
วางดีๆวางดีๆจะโค่นอ่ะ
อะไรก็วางแบบนี้อยู่แล้วไม่ชอบ
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วดูก่อน
ปวดปวดท้อง
เนี่ยดูกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อสามแปดยังอีกเยอะ
เยอะ
ของ Nedkun ต้องเติม
เยอะ
ว้าวเยอะมาก
ให้เต็มจะได้
ปิดพัดลมก็ได้
ของ Nedkun จะได้ทดแทนเติมแบตหมด
หลับหลับอยู่ข้างหลัง Mindy ด้วย
อาจจะมีคนอยากดู Mindy หลับ
เกิดอาการง่วง
ใครอยากดูเราหลับคอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์คอมเมนต์อีโมจิ เอ่อพระจันทร์
แต่ต้องแต่งตัวหลับเรียบร้อยเลยนะ เฮ้ย แบตเหลืออยู่เท่าไหร่แปดเก้า
อะไร
แปดเก้า
ลูกกินข้าวจนแม่หลับ <chuckles> ทำไมมันง่วงนอนจัง ทุกทีนอนดึกนะเนี่ย โอ๊ย นิ้วเข้าตา โอ๊ย
พัสวีมาคริสสุนทรชุติวัฒน์ชายานนท์อาชีรกรฮะ
รู้ จะรู้ได้ไงอะ ฮะ
ท้อง
ท่องเมื่อไหร่
ท้องกับเพื่อน
เหรอ
มันก็แบบก็เห็นเพลงเขาเขาเรื่องก็ท่องตลอดอ่ะก็รู้เรื่องก็พูด
เหรอ โอ้โฮ เก่งจริง ๆ
ท่องไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็รู้มันมีสองพัสวีมาคริสสุนทรชุติวัฒน์ชายานนท์อาชีรกรแบบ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 
โอ้โฮ ท่องชื่อคน <chuckles> แล้วคอมเมนต์ไปไหนล่ะ ต้องกดตรงไหน?
พัส วี
ไม่เป็นไรผ่านไปแล้ว
มาคริส
อ้าว แล้วมันหายไปหมดเลย ไม่
สุนท
ไม่รู้
ขึ้นเลยนะ
รชุติวัฒน์ชายานนท์อาชีรกร
ตรงไหนคือคอมเมนต์ล่ะลูก?
ได้แค่หกคนอ่ะยังไม่ได้
เดี๋ยวกดแล้วเดี๋ยวมัน นั่นมันอ๋อ นี่มั่งซ้ายขวา
เป่าเลือดแล้วเห็นไหม
ไม่รู้ อืม นี่ปุ่มอะไรรู้ไหม?